อู้ อู้ ทุกคนเอ้าแตก ดู นี่เห็นไหม นี่ละ ทุกคนดู เห็ดมีพิษที่กินได้ ดู เห็ดสมองวัว นี่ปี ล่าสุดเลย สองพันยี่สิบห้า ชนะเลิศ อุ้ยมันมันมันพี่น้องไอ้ยังมัน ไอ้ยังมัน โอ้โหดูสิหนึ่งดอกค่ะมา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 นู่นอีกหนึ่งดอกค่ะดอกที่สองนะคะดอกที่สองจ้า โอ้มามาลุยลุยลุยบัดนี้ แสงแดดกับบ่มีพี่น้องเอ้ย จังแมนเนาะ โอ้โห นั่น โอ้ย นี่ แสงแดดกับบ่มี ว้าว มามา อีกดอกนึงอีกดอกนึง นี่นี่ ดอกนึงอยู่นี่ นี่ โอ้โห เลิศ เลิศบอ <laughs> พี่น้อง ปีนี้คอยว่าได้กลับไทย คอยมากกว่าหมูเลย <laughs> เป็นจังไดบัดนี่เป็นจังไดนะเนาะบัดนี่เออเห็นบ่เขาทาบ่ นี่ โอ้ คอยเห็นอีกแล้วข้างหลังหนึ่งดอก หนึ่งดอกเจ้าตามคอยมา ตาแดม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 นี่หนึ่งดอกอยู่ข้างๆอีกหนึ่งดอกพี่น้อง แต่ว่า กล่องมุมกล่องขากล่องมันมาพอถึง อุ๊บ <laughs> เห็นบ่กระเด็นมาหนึ่งดอก อู้เสียดายมันแตก หนึ่งดอกค่ะ นี่คือดอกที่สอง พี่น้องเบิ้ง ดอกเอ้าแตกบ่ เอามีดใช้มีดใช้มีดลีลาเนาะพี่น้องเนาะ อู้ อู้ ทุกคนเอ้าแตก ดู นี่เห็นไหม นี่ละ นี่ละเขาเอื้อนว่า เห็ดสมองวัว นี่นี่นี่ มาก่อนหมูเขามาก่อนหมูเขาเออ แต่ว่ามีฝรั่งจอดรถฟังหนุนอยู่เด้สองคันพี่น้อง ไอ้ มันมันมือนี้มันแห้ง มันแห้งอีหลี อืมเอาเชือกไปเอาเชือกไปขึ้น อืม เชื่อที่เป็นพิษนี่ละ เออ เอา อืม ได้แซ่บแล้วมื้อนี้ เต็มตะกร้าแล้วเรียบร้อยค่ะ เต็มตะกร้าแล้วบัดนี้ เออ ไป กลับบ้านเฮาบัดนี้ เฮ้ย คักเนาะ ไป ฝากแชร์ให้แน่เด้อ มื้อหลังสิมาเก็บให้เบิ่งใหม่จ้ะ